ฮัลโหลสวัสดีทุกคนไม่เอาอะ ไม่ได้อะ <chuckles> ไม่ได้อะ
เปิดดีเอาไหมเปิด
ไม่เอาไม่เอาอะไม่ได้พี่
เออ ช่างเขาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะพบกับผม SuthepCraft นะฮะ
เอาเหรอ
และก็ไนท์ นะฮะ แล้วก็เราได้กลับมากับ Sky Factory 3 กันอีกรอบหนึ่ง จริงๆมันมี Sky Factory ภาค 4 แล้วแต่เราไม่เล่นเราขอเล่น 3 3 เล่นง่ายกว่า และ หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะ ก็คือเราเริ่มเอ้ยเดี๋ยวหู คือหลังจากคลิปที่แล้วก็คือเรา อยู่บนเกาะเล็กๆ ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้ขยายเกาะมีไม้กันนะ ซึ่งตอนนี้มีโคตรเยอะ <laughs> ได้ไม้หลากหลายมาก
ใช่
ได้ไม้ acacia กับไม้ดักไม้ spruce นะ จริงๆมีอีกอันนึง แต่ คนเนี้ย เล่นมาก โดดลงไปตาย เก่งเกิน โดดลงไปตายนะฮะ ซึ่ง
แล้วในนั้นมันก็จะมี My Bird
และตอนนี้ Achievement Book นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทำไปแล้วทั้งหมด2 quest จากคลิปที่แล้ว ซึ่งตอนนี้เขาบอกให้ทำดิน ซึ่งเราก็ได้ทำไปแล้วนะฮะ เราก็คือติ๊กไปเลย Infest leaf with a skill worm อันนี้เราทำแล้วปะ ที่เรา
ไม่
อันนี้ก็ทำแล้ว เราก็ทำหมดเสร็จไป 2 quest นะฮะ Use a crook to on infect to get a string อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เอามาช่วยมาช่วย เอามาเอา มาเอามา อันนี้เรียบร้อย
Carve a string and a string mesh นี่ไง carve a string and string mesh นี่เสร็จแล้วนะฮะ
อ่ะไอเดียแล้ว
ก็คืออยู่นี่2อัน ที่ร่อน ส่วนใครที่อยากรู้ว่ามัน craft ยังไง sieve ตะแกรงนะร่อนตะแกรงก็คือเอาไม้2อัน ไม้4อันไว้ตรงนี้ แล้วก็ slab อันนึง แล้วก็ stick 2อัน แค่นั้น ส่วนตะแกรงก็คือ mesh ปะ เนี่ยตะแกรง
MESH
ก็คือเอา string มาล้อมรอบแค่เนี้ยแล้วก็เดี๋ยวเอา flint เอาเหล็ก แล้วก็ diamond ซึ่งตอนนี้เราต้องร่อนแร่ กันก่อนนะ แต่เรามาดู quest กันก่อน Collect rain water in the oak barrel or made sapling in a wooden crucible ต้องใช้ crucible search crucible ใช้ยังไงทำ craft ยังไง
อันนี้คือทำต้นไม้ใช่ทำน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่ ต้นไม้ อันนี้เป็น อะไรอะ crucible ก็คือแบบเก็บน้ำอะเอาน้ำอะนี่ไง ต้องเอา slab อันนึง
โอเคนั่น
เอา slab อันนึงมาแล้วก็ไม้แบบที่ยังไม่แปรรูปอะ6อัน
ไม้ไม่แปรรูป
เต็มเลย มีเต็มเลย
อืม
แล้วก็ slab อันนึง เรามีอยู่แล้ว ในกล่องมีอยู่แล้ว
อันเดียวเอง ครับคนละอันใครครับกล่องทองชนะ
ไม่ เราไม่ได้ craft อยู่
หนูครับเลยนะไม่ต้องละไม่ต้องครับละ
วางไว้ตรงไหนก็ได้
ตรงนี้ไง
ไม่ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องวางอันนี้
เออ
อ๋อเออว่ะต้องนี่ว่ะเนี่ยได้น้ำแล้ว เราได้ water มาละเรียบร้อย Craft a cobblestone from the small stone that drop from
มันกำลังต้มอยู่อ่ะ
shifting dirt เอ้ยอันนี้เราได้แล้วใช่ไหมที่เราบอกว่าเราต้องเอา cobblestone ที่ว่าเราเอามาเอาหินมาเอาเดินเอาดินมาร่อนอะ
อ่ะฮะ
ที่ได้เป็นหินเล็กอะได้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ได้แล้ว ได้แล้ว
stone pebble นะฮะเราได้แล้ว ก็ไป Craft a hammer to turn cobble into gravel, gravel into sand and sand into dust. Hammer craft hammer
แฮม hammer
hammer
หนูเรียกว่า hammer
อ๋อนี่ไงนี่ไง hammer เอา stone hammer ไหม
หนูทำเป็นนะ
อ๋อง่ายๆ เดี๋ยว craft ให้
คุณขโมยอะไรของฉันเมื่อกี้คุณขโมยไม้ใช่เหรอ
ไม่รู้นะ ไม่ได้ขโมยเลย
อ๋อมันอยู่ในกล่อง มันวางเข้าไปในกล่อง
โทษจังเลยได้เนี่ยจริง
เรา เราต้องรอเราต้องรอน้ำ
ไหนไหนเขามีหินไหม
ระหว่างนี้เรา
มีหินไหมอ๋อมีไม่ต้องมี
มันในกล่องมีเยอะแยะเลย
ปึ๊บได้อันนี้มาละ
เราต้อง
ได้ค้อนมาละ ตอนนี้เขาบอกให้เอาค้อน มาเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นอะ
โหแล้วหนูจะละแล้วเราจะค้ามันนั้นยังไงอะ
เป็น เอา cobblestone มาสองอันฮะ
ถังอะ ถังอะ
ไม่รู้
แล้วเคลมาจากไหนอะ
ไอ้ถังนี่ไงได้ gravel มาละร่อนเลยไหม ตึ๊บปึ
เอา clay มาจากไหนอะ
๊บ อู้ได้ flint มา เดี๋ยวเราก็ได้เวลาทำตะแกรง flint ละ
เย้ย ทำไมหนูไม่เห็นได้ฟินบ้างเลย รอดมาตั้งนานแหละ
ไม่ต้องใช้ gravel ต้องใช้ gravel ในการร่อน flint เมื่อกี้เราใช้
อ๋อ
gravel ไปละ ก็คือใช้ค้อนเนี่ยทุบหินเราจะได้ gravel แต่อย่าเพิ่งทุบตอนนี้เรายังไม่มีหิน
พี่ มันได้น้ำแล้วอ่ะ
มันยังไม่เสร็จมันต้อง1,000ตอนนี้
ครบ แล้ว
craft a hammer to turn อันนี้เรียบร้อย Shift gravel sand is in the sieve อันนี้เรียบร้อย
ฟูลิต
Make tinker construct tool from bone or flint ฮะ tinker คืออะไรอะ tinker construct
ที่หนูไม่รู้จักฟูลิตอะ
tinker อย่าบอกนะต้องเล่น mod เล่น mod tinker
จิงเกอร์เบล
tinker
จิงเกอร์เบลจิงเกอร์ all the way
attack tinker tinker mod เนี่ย tinker mod หมดเลย เราต้องทำอะไรนะ เมื่อกี้เราต้องทำอะไรนะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ ลืมอึ๊บ ก็คือ construct tool from a bowl of flint tinker construct blue construct อ้าว
ดิฉันไม่ เกี่ยว
ภาษาไทยเฉย construct ไหน tool นี่ปะไม่ใช่ เฮ้ย นี่ปะวะ ใช้หินอะไรอ่ะ ไม่ได้ นี่ไม่ได้ นี่ โอ้โห โอ้นี่ยิ่งไม่ได้เลย โอเค ไม่ใช่ละ ไม่ใช่มอนนี่ละ ผิดอันละ ช่างมันแล้วกันเอาเราได้น้ำมาแล้วเฮ้ยเราได้น้ำมาแล้วแล้วจะเอาถังยังไงอ่ะ
เป็นยังไงเนี่ย ต้องคาบถังก่อน
โอ้ต้อง make clay by putting dust โอเคเราต้องทำ clay
โดย
ก็เอาไอ้นี่มาอะไรอะ เอา dust มาใส่ในเนี่ยน้ำถังน้ำเนี่ยแต่เราต้องเอาน้ำ infinity ก่อน แต่เราไม่มีถังน้ำอ่ะดิประเด็น
ใส่ก่อนไหมอ่ะ
water bucket หาก่อน water bucket นี่ไง มี clay อ่ะ มีอะไรบ้างที่ใช้ได้
หาก่อนเราต้องตัด
อลูมิเนียม copper เดี๋ยว bucket ธรรมดา นี่ไง clay bucket ต้องเอา clay หาจากไหนเอางี้ดีกว่า
เอเหรอ
ไม่มีสูตรด้วย ไม่มีสูตรอ่ะ มี clay ไหม clay
แต่มันยากอ่ะ
คือ clay มันหาไม่ได้อ่ะ
จริงเนี่ย
มีใครรู้ไหมมันหา clay จากไหน
เดี๋ยวนะ ไอรอนซีด
Lucky Egg Drop ไม่ใช่ เอ๊ะแล้วจะหาถัง clay จากไหน ถังน้ำก็ว่า craft ยากแล้ว ถัง clay craft ยากกว่าเยอะ อะไรอ่ะ Clay bucket are an area game and to the standard iron bucket เลย
ไม่ได้
ใหม่
โอเคเราทำไงกับน้ำนี่ดี
มันต้องใช้ water นี้ต้องทำยังไงอ่ะโอ้โห
ดื่ม
อันนี้หนักเลย ไม่ใช่สูตร craft นี้
For material and you
เราต้องหา clay จากไหนอ่ะ ขอดูนี่ก่อนไอ้ sieve ไม่ใช่ sieve
โอเคนี่คือ อันนี้ต้องตัดใช่ปะ
MES มัน ฮะ
อันนี้คือต้องตัดไหม
ไม่ต้องตัด อันนี้เราแค่หา
ต่อไปจ้ะ
อ๋อ นี่ไง
พอเราก็จะทำอะไรรอนะคะ
นี่ไง เราขอหาก่อน อันนี้เราต้องการอะไรนะ clay ถูกปะ
Clay อันนี้ค่ะเราก็จะรอ
clay
คุณสุเทพนะคะ
ครับ
เราก็ตอนนี้เราก็จะ ทำสวนนะคะ ไม่เอาไม่มีน้ำ จริงๆอ่ะมันก็แค่จะ
เนี่ย ถ้าใช้ทรายอ่ะ ใช้ทรายร่อนแร่เราจะได้เหล็กเว้ย แต่มันจะมีโอกาสแค่ 20% อ่ะ
โอ้เหล็กแบบก้อนเลยป่ะ
ไม่อันนั้นเราเหล็กแบบที่ว่ายังเป็นเม็ดอ่ะ
แล้วก็มาคราฟเหรอ
อย่างนี้เราก็ต้องเอาไอเนี่ยดิ เราก็ต้องเอาดินมาทำหินนะดิ คือจนกว่าจะได้เหล็กอ่ะ3 อันอ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาอันนั้นมาสิ
ยอมเสียหินก่อนไหมตอนนี้เราต้องใช้ทรายเราต้องไอเนี่ยอะไรอ่ะ
เอาอะไรไปร่อนนะ
ทุบทรายทุบหินมาทำเป็น
ใช่
gravel แล้วก็เอา gravel ทำเป็นทรายแล้วก็ร่อน
เอา เอาครึ่งหนึ่งก่อนไหมเพราะหินมันหายากมากอะ
อ่ะครึ่งหนึ่ง9 อันมันมีโอกาสน้อยนะที่จะได้เหล็กอ่ะ 20%
ก็เอาให้หมดเลยก็ได้
ไม่ต้องหมดอย่าเพิ่งหมดเอา9 อันดู อยากได้เวนใหม่นี่ไง โคตรยากเลยดิ เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันตอนที่ได้ทราย
ยังไงมานี่ ด้วยนะ
เหล็ก2 อันนี่
เอามานี่ เอามานี่ให้หมด
เตาเผา ครับเตาเผาเนอะ
ไม่ใช่ไม่ต้องเอามาขาเป็นก้อนก่อน
ครับเป็นก้อนแล้วมัน โอ้
โอ้มันต้องใช้เยอะเลยนี่ว่า
โหถ้าคราฟเป็นก้อนนี่เยอะเลยนะ งั้นเราคราฟให้หมดเลยแล้วกัน
อืม
เฮ้ยขอเวลาแป๊บนึงขอไปโหลด macro กันแป๊บนึงเดี๋ยวมาครับแป๊บนึง โอเคครับคุณผู้ชมผมได้ macro มาแล้วเรียบร้อย add forward แป๊บนึง modify delay เป็น1 millisec แล้วก็ run till release จัดไปแล้วก็กดตรงนี้เป็น media macro double click บูมเรียบร้อย อ้าวไม่ใช่มันไม่ใช่คลิกซ้ายขอโทษ <laughs> double click to import ไม่ใช่ import แบบนี้ new add forward right button down แล้วก็ right add forward right button up modify delay 1 millisec ตามด้วย run till release เกลียดที่สุดเลยเวลานั่งทำแบบนี้ โอเค macro พร้อมดูนะไหนไหนดู macro ไหนไหน
โอเคกำลังดูอยู่
ดูนะ <coughs> macro มันไม่รับเหรอเนี่ย เฮ้ยมันไม่รองรับความเร็วสูง นี่คือสูงสุดแล้ว แต่เวลาตีอ่ะ โอ้โห โอเคได้เหล็กมาทั้งหมด3ก้อน คุณผู้ชมครับ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้ว หินหมดแล้ว
แล้วฉันก็ทนใช้หมดแล้ว
แล้วเราก็ต้องเอาดินออกมาล่อนต่อ เพื่อเอาหิน
คนไปอย่างนี้แหละ
ได้มา4อันพอดี ได้มาอันหนึ่ง ได้มาตั้งอันหนึ่งอ่ะ คิดดู ตั้งอันหนึ่งอ่ะท่านผู้ชม
คือจังหวะนี้ต้องเรียกตั้งแล้ว
เออ ปวดหัวกับมันจริงๆเลยมอดเนี่ย เออ ได้ silver อย่างเดียว โอ้ย จะร้องไห้ โอเค ท่านผู้ชมครับก็ ทำไงดีจะฟาร์ม เดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนละกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกลับกันใหม่นะ เดี๋ยวมากันแป๊บหนึ่งนะ ขอไปฟาร์มกันก่อนยาวๆนะ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย โอเคครับท่านผู้ชม ได้ของเรียบร้อยถังน้ำ นี่บอก
ซึ่งมันใช้เวลา
ครึ่งชั่วโมง
เท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมง ถังน้ำ
มันนานมากคือแบบคือต้นไม้หายไปหมดเลยแล้วคือหินเราหมดเกลี้ยงเลย
<laughs> คือผมใช้ใบพวกเราสองคนคือใช้ใบไม้แบบ
หินหมดเกลี้ยง
โอ้โห คือตั้ง timelapse ได้อะผมบอกเลย timelapse นี่คือสุดยอดเลยอะน้ำอีกอันเดียวจะได้น้ำ infinity แล้ว ตอนนั้นไนท์ใช่เลยนะใช้นี่มะ
ดีใจดีใจ
เออ นี่ไง ได้แล้ว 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 เออ ทำ achievement book ก่อน ติ๊กก่อน Make clay by putting dust into อ๋อ นี่ยัง นี่ไง
อันนี้ไม่รู้
นี่ไงที่เรา อ๋อ นี่ไงใกล้ถึงลาวาแล้ว อ้าว ลองแป๊บ
ได้โดยการใช้เคลย์นะ
ไม่ เขาบอกว่าเรา อะไรนะ ลืมอ่าน <laughs> Make clay by putting dust คือเอา dust อะไปใส่ในน้ำในถังน้ำเนี้ย เก็ตปะ
เอาดัดไปใส่ถังน้ำเหรอ
อือฮะ
ทับแรง
แล้วก็ตอนนี้คือถ้าเรามีน้ำ infinity แล้วเราก็คือสบาย
ใช่ได้แล้วนะ infinity
ตอนนี้ก็คือสบาย
มันหยุดได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ ไม่ได้
มันหยุดได้ไหมอ่ะ
นอกจากนอนนะนอนไม่ได้ You can sleep only at night เอ้ย ไหน <laughs> ดูข้างหน้า
เฮ้ย
<laughs> ตาม เต็มเลย
เอาจริงดิ
<laughs> สวรรค์มอบไว้ชัดๆ
เดี๋ยวนะพี่จริงๆเราไม่ต้องรออันนี้ก็ได้ปะ
เราไม่ต้องรอแล้วรอฝนอย่างเดียว <laughs> รอมาเป็นชาติได้ถังน้ำมา
แล้วมัน
แล้วนี่ก็คือฝนตกแล้วสี่ถังเต็มคุณผู้ชมครับ
แล้วมัน
infinity เรียบร้อย เหนื่อย
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ
<laughs> ตกใจเหมือนกันไหม
ใจมาก
เอาหนึ่งตอนนี้ขอหา dust ก่อนหานี่ก่อน เราทำไอ้นี่ไปเลยแล้วกัน Crucible คือแบบคุณผู้ชมครับฝนตกทีครั้งเดียวน้ำเต็ม แล้ว ตักได้หลายทีด้วยปะ อยากไปเก็บหลุมศพข้างล่างพอดีเราก็วางน้ำไว้ตรงนี้ โหแป๊บเดียวเต็มอ่ะคุณ มันขึ้นอย่างไวอ่ะนายดูดิ แม่งขึ้นอย่างไวอ่ะโอ้ โหผมอยากจะร้องไห้อ่ะผมบอกเลยผมเจออย่างเงี้ย ผมอยากจะร้องไห้ผมรออีกสักแป๊บหนึ่งมันก็ได้ผลผมก็ได้น้ำโดยที่ไม่ต้องมานั่งคาบถัง เรียบร้อย 1,000 milli bucket ได้นี่มาแล้ว ได้ถังนะได้น้ำมาแล้ว แล้วเราก็ โอเคได้อยู่ <laughs> โอเคเราก็จะเอา dust ใช่ไหมเอานี่ทุบปุ๊บ gravel ทราย ทรายกลายเป็น dust นี่ไงแล้วก็ใส่น้ำลงไป ปุ๊บได้เป็น clay เรียบร้อย clay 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 4อัน แล้วก็ทำ crucible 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 unfried crucible ต้องใช้1 2 3 4 5 6 7 8คุณครับ
โอเค โอ้
เราต้องการ clay เพิ่ม
คือว่า เยี่ยมเราต้องเอาดัตไปผสมกับน้ำปะ
เราต้องการ clay ใช่ตอนนี้เราได้ clay มาละ4อันแต่เราต้องการดิน
อยู่ คือมัน
ไหนถ้าเองอยากจะลงไปเก็บของข้างล่างนี่ถ้าอยากจะไปเก็บของข้างล่าง
ฝนประทาน เฮ้ยขอบคุณมากเลยพี่ เพราะว่ามันพี่โยนผิดอันให้อ่ะ
อะไร
พี่วางตรงนู้นให้หน่อยได้ไหมอ่ะพี่วางน้ำผิดอันแล้วอ่ะ
ตรงไหนอะ
พี่ของเยอะมากในตัวหนูอะทำไงดีเนี่ย
ลงขึ้นมาดิว่ายขึ้นมาว่ายขึ้นมาตรงนี้ไหม เนี่ยตรงนี้ ตอนนี้คือแบบ โอ้ นะท่านผู้ชมก็
รู้ไหม จะหมดหายใจแล้ว
เฮ้ยก็อยู่ขอบขอบดิไม่อยู่ขอบขอบอ่ะ
โอ้เยี่ยมมากตอนนี้คือต้องเก็บของ
ตอนนี้กำลัง ทำไอ้ลาวาอยู่เดี๋ยวกำลังทำเตาทำลาวาอยู่ โหของ
โอเคอ่านคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่เสร็จครับอันนี้คืออัดอยู่ อันนี้อัดอยู่
ไม่อยู่ตรงไหนแล้วอะพี่วางถังน้ำไว้ตรงไหนให้หนูอะ
ทางหนามเราทางหนาม <laughs> อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
ถังน้ำไหนอะ
ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตรงนี้เหรอ
ใช่มี2อันข้างล่าง
ใช่หนูตกตรงนี้แหละ ที่มี birch sapling อะ
อ่าฮะมีของเรามีศพเราอยู่ข้างล่างด้วยนะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวไปเก็บให้
ครับผม
อ๋อเขียว
<laughs> มีของไหมนั่นน่ะ
ไม่อันนี้ไม่มีของ
ดีแล้ว <laughs> ดีแล้ว
ขอโทษ
ขอครับกล่องเพิ่มแป๊บกล่องเต็มละปึ๊บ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 
ของไงอะ
ฮะ ครับกล่อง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 
เก็บของไงอะ
อ่ะพร้อมกล่องพร้อม
โยนมาให้หน่อย
อะไร
มันครับมันเก็บของไม่ได้อ่ะ
ให้ลงไปหาไหมเนี่ย
อ่ะฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราขอเก็บของก่อนเก็บของในตัวก่อน
มันเก็บไม่ได้อ่ะ
เก็บไม่ได้เหรอเก็บได้
โอ้
คลิกขวาคลิกขวาหรือไม่ก็ทุบเลยอะทุบเลย
เก็บยังไงเนี่ย
อันหนึ่งเราจะได้ dust มาอันสุดท้ายละ ทรายแล้วก็เป็น dust เรียบร้อยฝุ่นละอองแล้วก็กดคลิกขวาใส่ลงไปได้เค
หลอกลงไปเลย
แล้วก็ได้ Crucible เรียบร้อยครับ Crucible ได้แล้ว
อ๋อ ไวจัง
อ้าว
ทำไงอ่ะ
อ้าวเดี๋ยว Crucible ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ Crucible อ่ะ
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ
Unfired Processing คืออะไรอ๋อโอเคโอเคผสม
้
bone meal แล้ว bone meal หาจากไหน
อาจจะ กระดูกไง
แล้วเราจะเอากระดูกจากไหนอ่ะ
กระดูกจากสัตว์
อ๋อไม่ต้องใช้นี่อะไรอ่ะ
หา
ใช้ dust ร่อนที่ตะแกรงได้เลย
อะไรอ่ะ โอ้ยมันยากจังวันเนี้ย
เราต้องการเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ก็หก
8 อัน
เจ็ด <gasps> เฮ้ย
อ่ะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็ผมก็ขอพักเบรกกันแค่นี้กันก่อน
รู้สึก เกือบตก
<laughs> โอเคงั้นก็เดี๋ยวขอพักเบรกกันไว้แค่นี้กันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพอมาคลิปหน้าจะเห็น
ใช่
ลาวากับน้ำแล้วนะครับเพราะผมจะมาทำไปในเบื้องหลังตอนนี้เนี่ยแหละผมขี้เกียจแล้วครับท่านผู้ชมผมบอกเลยผมเหนื่อยมาก <laughs> นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บา ย
บ๊ายบายหน่อย
บายบาย